มาเน้นมาต่อท้ายเน้น เน้นมาต่อท้าย
จริงก็ได้เขาไม่ได้ว่า
อุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิรุชันติเตสังโฆปัสโมสุโข อามิจาวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิรุชันติเตสังโฆปัสโมสุโข อามิจาวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิรุชันติเตสังโฆปัสโมสุโข
มีความรู้กับผู้หญิง เอา คนไหนอยู่ในวงการไหนก็ศึกษาไหนก็จึง
เขาเรียกนาใครนามัน
นาใครนามัน
เอาเหรียญละ10นะเฮ้ยหลายเหรียญ
ใบลอยดีกว่า
เหรียญละ10หลายเหรียญ
โอ้ต้องใบแดงใบม่วงกัน
ใบแดงไปมันที่ไหมหาเอ้ย
นั่นไปใหม่
โอ้ยหมดปีละหลวงลุงน่ะ
ไปมันที่ไหม
อันนี้ก็ไหม
เขามีความเชื่อยังไงเอาเหรียญมา
แต่ว่า
พออธิบายได้
แทน
หาเหรียญละ10นั่นเลย
เป็นลักษณะการแทนอาการ32ของมนุษย์
แต่แทงก็ต้อง32เหรียญถูกไหม
สัญลักษณ์
เอาเหรียญอย่างอื่นได้ไหม
เหรียญอะไรก็ได้
ให้ได้เป็น32
แต่ก่อนไม่มีเหรียญเขาก็ใช้เบี้ย
แต่เหรียญลอยอยู่ดี
นั่นดิ
กบยางตรงนั้น
มีเหรียญอร่อย
ถ้าใบร้อยก็32ใบถ้าใบพันก็32ใบคือกัน
กูวางอะไรเลย
ของลุงเนี่ย
แต่กูยังไม่เห็นสมดอก กูจะยืด
อันนี้อะไรครับ
ไฟมันที่ใหม่
ขาวดำขาวแดง
สื่อความหมายว่ายังไง
พ่ออธิบาย
ขาวดำขาวแดงนี่เป็น ของเส้นวายายกุลาตากุลี
หมายความว่ายังไงยายกุลา
ยายกุลาตากุลีนี่คือเจ้าที่เจ้าประชา ที่แกเฝ้าแกอยู่แกดูแกแล ความสารทุกข์ทุกข์ของผีก็จะให้ใครไปก็จะให้ใครอยู่แล้วแต่แก นั่นเดี๋ยวจะยายกุลาตากุลีถ้าไม่หายไปก็เป็นสัมภเวสี
เปรตเป็นสัมภเวสีเปรตอะไร
สัมภเวสีคือผีเร่ร่อน
ไอ้ธงนี่หมายความยังไง
ธงสี่ทิศนี่ก็คือ อาณาเขตอาณาจักรของ บุคคล
อันนี้ก็คุกปูนแดง คุกอะไร
ขาวดำขาวแดงปลามีหัวมีหาง
อันนี้ก็ให้ลิกติกเลย
ใส่อะไรก็ได้ให้มันเป็นสีดำก็สีแดง
สีอะไรก็ได้
เปิดท้าปาก
ไม่เอาแต่สีหยดตอง
เบี้ยตองกันนั่นแล้ว
อันนี้ใบตองอันนี้ใบตอง เขาเอาเขาพูดถึงเขา
ทำไมยังต้องมีแต่หัวกับหางไก่ปลาไก่
จากยายกุลาตากุลีแก
ก็ฟังคำว่าอะไร
กินเนื้อไม่เป็นใช่ไหม
ใช่
กินเป็นแต่กระดูก กิน
เออ
กระดูกเลย
อย่างงี้ทุกวัดก็ทำเหมือนกันไหมหรือว่าแล้วแต่
ถ้าพูดถึงว่าเขาก็ต้องทำเหมือนกันหมด แต่ถ้าคนเขาไม่เข้าใจทำเขาก็ไม่ทำ
ต้องไปร่ำไปเรียนอะไรไหมหรือได้แนวความคิดยังไง
ถ้าพูดตามความเป็นจริงก็ต้องร่ำเรียนต้องศึกษา สิ่งเหล่านี้มันต้องศึกษา
คาถาจะได้ขลังใช่ไหม
ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องมีการศึกษา
ก็ต้องมีครูแบบนี้
มีครูมีบา
ครูมันต้องให้แข้งหน่อยมันจะขลังเนาะ
มีครูมีบามีลำวงมีดนตรีเอา
เอาไปอย่าง
เฮ้ยไอ้โต้ง พิธีหลวงน่ะเขาก็จัดนะ เขาเรียกว่าสดับปกรณ์ พิธีหลวงนะ
ทุกวันนี้ โยเหลือแค่นี้
ไอ้แบบสามหาบเลย
ครับ
พิธีสามหาบ
นานกว่านี้7 วันเป็นกับขาด แล้วก็ที่ทำสามหาบ7 หาบแต่ก่อน
พิธีสามหาบนิยมกันทุกวันนี้
เดี๋ยวนี้มันหมดละ
แต่พิธีหลวงเขายังทำอยู่สามหาบ7 หาบ
สามหาบคืออะไร
คือหาบของตรงในกระจาดในกระเพาะนี่ ที่มีของอยู่ของกิน
มนต์พระมา หักกัน จาอะไรอย่างนี้แหละแล้วก็เรียกพิธีสามหาบ
เขาไม่ทำอะไรหลวงเขาทำง่ายง่าย
ศึกษาก็ไม่รู้เนาะ
เขามานำทำ
ทำเป็นหุ่นเซ็ต
ทำยังไงก็ได้ให้มันคือ
บ่คือ ไปดูเลือดสวดบ่ได้ว่าอะไรเลย
อันไหนมันคือ อันไหนมันคือ
อันนี้ปู่คุณก็ทำแบบนี้ช่างก็ทำแบบนี้แต่ว่าปู่คุณบ่ว่าแบบนี้
อ๋อไอ้ช่างในผัวฉันเลยใช่ไหม
ลุงนี่เนาะ
ก็ต่างกันไปเลย
ว่าฉันกันแฮะ
ก็ต่างกัน
เด้อยายกุลาตากุลีเจ้าที่เจ้าประชา วันนี้ลูกจะมาขอถ่ายขอมวลเอาดวงวิญญาณของคุณแม่บุญธรรมรัตนวิชัยให้ไปเกิดไปขานในภายภาคเบื้องหน้า ลูกหลานจะขอถ่ายด้วยเขาดำขอถ่ายขอมวลด้วยเขาแดงเขาแดงปลามีหัวมีหางมากำยาตัว เพื่อขอให้ปลดปล่อยดวงวิญญาณของคุณแม่บุญธรรม รัตนวิชัย ไปเกิดไปขานก็ขอให้ยายกุลายานอย่าได้กักอย่าได้กันเอาไว้ ลูกหลานก็ ขอเส้นไหว้บูชาถ่ายมนต์เขาดำเขาแดงปลามีหัวมีหางก็ขอให้ท่านได้ปลดปล่อยดวงวิญญาณของคุณแม่บุญธรรมไปเกิดไปขานไปสู่สุคติ ในภายภาคเบื้องหน้าหนึ่งเถิด
ไปได้แล้ว
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กัมมสโกหิกัมมทายาโทกัมมโยนิกัมมพันตุกัมมติสโนยังกัมมังกลิสามิกัลยาณังวาปาปะกังวาตัส
พืช
กัมมสโกหิกัมมทายาโทกัมมโยนิกัมมพันตุกัมมติสโนยังกัมมังกลิสามิกัลยาณังวาปาปะกังวาตัส กัมมสโกมหิกัมมทายาโตกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมจุสโนยังกัมมังกลิสามิกลยา ยังวาปาปะกังวาตัด
ถ้าได้ก็ถึง
อันนี้คือเขาเรียกว่าตัดกรรม
ไปไหนไปสองผิว
ตัดกรรมปลดปล่อยดวงวิญญาณ
ตาย
ของผู้ไว้ชนให้ไปสู่สุคติ
ไปสร้างปลูก
ทั้งหมดนี่เขาเรียก พิธีอะไร ที่เราทำ
ปล่อยดวงวิญญาณ
กับธาตุ
กับธาตุ
กับธาตุนี่ทำไมต้องชื่อกับธาตุ
ก็คือ
ธาตุแปลว่ากระดูก
ธาตุคือกระดูก
กับนี่หมายก็ว่า พลิกไปพลิกมา
ตะวันตก
หันไปหันมา ให้เขาไปเกิดไปขาน
อ๋อก็คือให้ไปเกิดใหม่
นั่นเลย
อิมังวัตยังกายโยปฐวิงอธิเสสติ ชุโตอเปตวิญญาโนนิรัตถังวะกลิงกลัง อาทิรังวัตยังกายโยปฐวิงอธิเสสติ ชุโตอเปตวิญญาโนนิรัตถังวะกลิงกลัง อาทิรังวัตยังกายโยปฐวิงอธิเสสติ ชุโตอเปตวิญญาโนนิรัตถังวะกลิงกลัง
ภาษาบาลี
มาฟัง
ครับ
ภาษาบาลีก่อน
จาตายตายอยู่เลยคือคำแปลถามหลวงพี่พอหลวงพี่แกเรียนบาลี
นี่ไงกูแปลไม่กูจะแปลให้ฟัง
แปลว่า ว่าไงครับ ให้ไปเกิดภพภูมิใหม่หรือว่า
มันมี
ไม่ต้องกลับมาเกิด
ไอ้ไม่เกิดภพภูมิใหม่
มันเป็นเรื่องคติธรรมให้แบบสอนกัน
ก็คือสิ่งที่ มองไม่เห็น หรือสิ่งว่าน่าจะเป็นยังไง
สอนมันใจ สอนสวด อะไร
ถือไปสอน
จ้ะ
ก็
นิมนต์นั่งรอแป๊บนึง
เป็นคติธรรมเลยตรงเลย คติธรรมสอน
เอาดอกไม้มา
เวลาสวดก็ ลักษณะสอน พระสวดนี่นะสอนนะ
ที่นี่มาโรย
สอน
ดอกไม้อบน้ำหอม
ที่แรก สอนถึงเรื่องสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออนิจจาวัฏสังขาราเนี่ยยาว ทีนี้พอกลับทาง เอาหัวไปไว้ทางตะวันออกก็สอน ว่าสังขาร
ให้ลูกหลานไหม
ที่เห็นอยู่
อ๋อ
ไม่ยั่งยืน
โลนคนละหน่อยละหน่อย
เหมือนกับท่อนไม้
ตอนนี้เอาหัวมาทั้งที่ตะวันออก
หัวเนี่ยอยู่ที่ตะวันออกแล้วเฮ้ยมา
แล้วต้องมีการกลับไปทางตะวันตกไหมครับ
กลับตอนแรกแล้ว
อ๋อกลับแรกแล้วกลับมาใหม่
เอาคนละยอบละยอบ
แล้วก็ กลับ หันมาตะวันออก
กูก็ต่อแถวแล้ว
พิธีก็อื่นเขาไม่ทำเหมือนนี่มีไหม
เขาทำแต่ว่าจะต่างกันไปเรื่อยไม่เหมือนกัน
แต่ละท้องที่ไม่เหมือนกันเขาเรียกวิธีกลบธาตุหรือกับธาตุ
เรียกกลับธาตุ
กลับธาตุ
รับค่ะ
กลับ ธาตุ
ไม่ใช่กบธาตุ
ไม่ใช่
กบถาดนี่มันเป็นภาษาโคราช
เฮ้ยลุกขึ้น ลุกขึ้นนั่งบอกหวยบอกเบอร์เลย
อ๋อ ก็คือคำความหมายคืออันกะเดียวกันแต่ที่ถูกต้องคุณจะเรียกว่ากลับ
นี่ทำ เอาชากำมือใส่เดินทุกคน
กลับธาตุ
กลับธาตุ
บางทีเขาก็บอกเก็บอัฐิอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เออใช่ใช่เพราะว่าประโยค
มาน้ำอบที่นี่
กลับธาตุ
นี้น่าจะ
มาย่างดอกไม้ย่างดอกไม้
ดี เก็บอัฐิ
เลขมันนี่เลขมันทำไม
ใช่ใช่ใช่ อันนี้ก็อยู่เป็นใต้กุฏินะครับเอ้ยใต้อะไรใต้เมน
เลขมันทำไมก็ได้ เอาลุยน้ำอบ
เรา
เวลาเขา
บอลอยู่เฮ้ยบอลอยู่
ลาก
จากหัวไปเอา
ถาดนี่ จากกระดูกจากที่แม่ที่เผาจะเอาถาดนี่รอง
คุณรูดานั่นรูดาเอามือนั่นรูดา
พอถาดนี่รองแล้วที่ตอนเช้าก็จะเปิด
คนละนิดละนิดละนิด
ก็ชักเอาถาดนี่
อ๋อ
เน้นเอาให้หมดอ่ะ
ออกมา
ชักออกมา
ชักเอาที่กระดูกที่เผาออกมาแล้วมาทำซักถาดแบบนี้
ทำพระธาตุ
แต่โรยน้ำอบคนละนิดละนิดละนิด
พิธีต่อเนื่องเนี่ย กระดูกหลังจากพิธีเราเอาไปทำอะไรต่อครับ
ออกไปนั่น
ไป ทัศลา จะมีพระสงฆ์เก้ารูป
นี่
เจริญพุทธ
อ๋อ
นิดใหญ่ค่ะ
มนต์แล้วก็
เป็นพุทธมนต์
นิดใหญ่นิดน้อย
จะเทพวกนา
โยมก็ทำบุญฉันเช้า
มันที่เบิด
พวก
แล้วก็กรวดน้ำไปให้
มันก็มืดเลยเด้
ผู้ตาย
ครับ
ทำบุญตอนเก็บอัฐิ
มันออกนิดๆ เอาอีกจังหน่อยก็ได้
ครับ
คือมันจะแฝงไปด้วยการทำบุญนะ
เอาละ
ตอนเผาก็มีแต่เรื่องทำบุญแฝงพอเก็บอัฐินี่ก็ทำบุญแฝง
อืม ครับ
ไม่เหลือจังน้อยก็พอไปใส่กระดูก
อ้าว
นายที่เด็กเขาขาววิชาบอกมาละ
เขา
เดี๋ยวเหลือไว้
คติธรรมนี่คือสอนให้ไปเกิด
อะไร
ภพภูมิใหม่เนี่ย
เนี่ย
เอามา
ไม่สอนว่า
ให้นี่เลย
ไม่ให้เกิดไม่ได้นี่ซึ่งเป็นปรินิพพานของพุทธเจ้า
ก็ไม่ได้ ไม่ได้
ไอ้ซึ่งเป็นหมายความหมายนิพพานคือสิ่งที่
ทาแป้งให้จะทำนั่น
มันไปไม่ถึงเลย
ใช่ให้แกหอม
อันนี้
หัวเทวดาที่มิน
ใช่ไหมรักธรรมต้องสอนไปนิพพานถูกไหม
ก็รักธรรมสูงๆก็สอนอย่างนั้นแต่ว่าเนื่องจาก
หัวเทวดาที่มิน
หนุนข้างหลังต่อตาก็
ว่า เขาให้ข้อคิดก็ปุถุชนคนธรรมดาที่ไม่มีโอกาสน่ะมัน
ก็ต้อง
ตื้นๆดี
ให้หอมแล้วข้างทาง
มันตื้นๆอันนิพพานก็ไม่พูดถึงหรอกสูงไป
อืม เอาไม่ถึงเกี่ยวกับตัวพระแล้วใช่ไหมเกี่ยวกับถึงพุทธอะไรอรหันต์อะไรแบบนั้น
มันสูงไป มันสูงไป
ก็หอยมันได้เลย
ทำมือกับ
ก็ไปดูบัญชีเขาทำที่เท่าพอ
พูดเรื่องพื้นๆนะเฮ้ย พูดเรื่องพื้นๆพูดเรื่องกอยาพูดเรื่อง
บรรจุเนี่ยที่บรรจุเลยไหม
สามัญชนทั่วไป
พูดเลย
อ๋อ
ก็จะสอนไปเรื่อง
ไม่ใช่สายจังก่อนเนาะ
ก็จังหันเสร็จแล้ว
สังขาร
ชาไม่พูดมาก่อนเนาะ
อันนี้
ก็ค่อยมาบรรจุเนาะ
อืม
แต่ว่าจะไม่มาพูดถึงเรื่อง
กินเขากินน้ำก่อนก็ดีแหละ
กินข้าวแล้วเรียบร้อยเลย
สูงๆบนฟ้าเป็นเครื่องบินอย่างนั้นอย่างนี้ไม่เอา
ให้ญาติพี่น้องกินข้าวแล้วค่อยมาสัก 3 โมงก็ได้ปะ
อืม
เดี๋ยวจอดวันนี้
นะพ่อนะ
คำสอนก็เหมือนกันมันมีต่ำมีสูงเลย
พ่อเขาจะบรรจุได้3 โมงก็ได้ปะ
หยุดด้วย3 โมงสายๆนี่
อืม
นี่จะเห็นว่าพื้นๆทั่วไปก็อย่างนี้
เด้อยายเอ้ย ชอบเที่ยวอยู่ชุ่มกินเย็นเด้อไปเกิดไป
เขาก็จะให้คติธรรมสอนไปเรื่อยๆ
เอามาครบยางมาค่ะ
ครับ
รับฟันดีก็มาบอกลูกบอกหลานนะเด้อ
แมว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอา
อ่ะเก็บเลยที่ไหน
ในเป็น
เก็บกระดูก
อีนี่ก็เอา
เอาลงนั้น
คติ
เนี่ย
ใส่กระดูก
ชาวบ้านพิธี
เก็บกล้วยกระดูก
มาตา
อย่างพ
เอาทุกส่วนแต่
มาเก็บกระดูก
เก็บอัฐิ
หัวลงมา
ระสวดเมื่อกี้นี่ก็ไม่ได้หมายความว่าสวดส่งวิญญาณไม่ใช่
ใส่
มาคน
ตามมาค่ะตาชัดมาเถอะลูก
เก็บกระดูก มาเถอะมาเก็บกระดูกยายใส่โกนนี่
ก็พระท่านสอนแต่ว่าสอน
ขาวๆนั่น
มาช่วยเก็บ
เป็นภาษาลักษณ์คือภาษาบาลีไง
ก้อนขาวๆนั่น
ครับ
เอาขาวขาวมา
ตายไปก็เหลือเท่านี้
สอนถึงเรื่องสังขาร
ขาว
เราที่
อืม
เรื่องสังขาร
จะใส่ถุงกะโหลกกะโหลกแหละเนี่ยไหนแข่งขาตรงไหนก็เอา
พอพาไปสวดกันนะ ทำอะไร
ส่วนใหญ่ก็จะสอนเรื่องสังขารงานศพ
สังขารให้ว่า
ทำอะไรนะ
ไปแล้วก็อย่าไป
นั่นแหละ
คิด
ไปเลยไปเลย
อะไรเพราะร่างกายมัน
ใส่ได้ไหม
เรื่องธรรมดาคือแกจะตายเนาะ
ทำไมเคลียร์
จะสอนเรื่อง
ก็ที่
ตัวไม่เคลียร์ได้
สังขาร
โกยเลยไม่ต้องไม่เคลียร์แล้วมือนั่นน่ะแล้วค่อยไปล้าง
เอามือคุยเลย
แต่ว่าการ
จะได้
แต่
สอนของ
หาฟัน
มันเย็น
พระเนี่ย
จะได้
ดียังนะ
ลองลุงโกยแล้วลองลุงน่ะ
เขาใช้พิธีสวด
หวยแล้ว
การสอนอ่ะใช้พิธีสวดมี
เอาหน่อยๆได้ก็ได้
บทกำหนด
มันมืดโกรธก็เจ็บใส่กระเป๋าเขา
มีบทมีกำหนด
คนละกระเป๋ากระเป๋ากลับ
ใส่กระเป๋า
ว่าต้องใช้
บ้านเขา
ตะหมอนน่ะ
บทนี้บทนี้บทนี้
คุยเลยอย่างนี้ก็เลยก็ได้นี่นะ
ครับ
นี่
เก็บใส่กระเป๋าไปคนละกระเป๋ากระเป๋า
เห็นเหรียญเห็นอาจะได้ เอาไปซื้อขนมเอ้ยเก็บไว้เป็นขนถุง
โอ้ยเหรียญมันหน่อยพวกเนี่ยหาเอ้ย
ไอ้ยิงอยู่ป่าไถ อยู่กับตะฉ่ำหัวหลอมวัน
รับแต่ตาบัวหล่อ
เท้าหัวหลอมวันเลย
กูอยาก กูอยากให้ขึ้นสวรรค์ดอก
พอยกตรงนี้
ไปเถอะทางนี้ใครทำจะคนสองคนเองนะเนี่ย
โอ้เมียซับไปเลยแน่นอนแต่ว่า
เฮ้แกแล้วมาอยู่บนเขาทำมั้ง
เอากระดูกเอาอะไรไปเร็ว
เอาไปแล้วไปแล้วก็ดู ตัวไป
นะครับ ผมเอาไปแล้วครับเดี๋ยวจะ
อืม
เอาไปเอาอะไรกระดูกไง
อุ้ยไม่ต้องแยกไปดอก
พูดถึงเอาอะไร
เขาที่บรรจุพี่ก่อนเราค่อยมาลอย
หลังจากนี้เราก็
สายจ้ะ
เอาไปทำพิธีทางศาสนาพระสวดในศาลานะครับหลังจากนั้นก็เอามาลอยน้ำเขาเรียกลอยอังคารนะครับอันนี้ลำเชียงไก่อยู่หลังวัดบัวครับ ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาดู การเขาเรียกพิธี เก็บอัฐิเนาะชื่อภาษาทางการแต่ภาษาโคราชบ้านเราเขาเรียกว่าการอะไรนะ การกลับธาตุ หรือว่ากลบธาตุอะไรเงี้ยหรือใช่ไหมก็เรียกกลบธาตุแต่ น่าจะถูกต้องเป็นกลับธาตุแต่ภาษาทางก็เรียกเก็บอัฐิเนาะเก็บอัฐิก็คือ ก็วันนี้ก็วันนี้ที่13เนาะธันวาคม64ก็ ที่เก็บอัฐิยายธรรมรัตน บุญธรรมรัตนวิชัย หรือนาธรรมเป็นหน้าของผมเอง <laughs> เป็นน้องแม่ แต่ที่นี้ก็ ตอนนี้ไปทำพิธีข้างใน ทำบุญเนาะแล้วก็ ส่งบุญแล้วก็เอามาลอยอังคารเป็นความเชื่อสมัยปัจจุบันนะครับ ซึ่งแต่ก่อนก็ไม่รู้ และตอนนี้ถ้ามีโอกาสก็ลอยอังคารในเหมือนก็ เป็นกุศโลบายให้ลมเย็นเป็นซุปให้ร่างกายเย็นอะไรประมาณนี้เนาะ <coughs> แล้วก็ ไปสู่ที่สุคติความหมายเป็นความเชื่อณปัจจุบันนะครับอันนี้ก็ ผมฐานะเป็นหลานก็ขอให้ยายไปสู่สุคตินะครับ แล้วก็ไม่ต้องกังวลใดๆนะครับเพราะว่ามันเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดาของมันธรรมชาติมนุษย์ครับ วันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ